รถหนึ่งคันที่อยากพี่ๆกันเป็นรถ SUV ต้องใช้งานได้ทุกฤดูเลยหน้าฝน ช่วงน้ำท่วม หน้าหนาว หน้าร้อน ขึ้นเขาลงห้วย คือ Lexus RX 200T 2000 Turbo นะ 238 แรงม้า สวัสดีครับพบกับช่องเซเบิมจำหน่ายรถยนต์นำเข้าแล้วนะครับ วันนี้เซเบิมครับมาประจำที่สาขา BG สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็มีรถหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำพี่ๆกัน เป็นรถ SUV ต้องบอกว่าคันนี้ใช้งานได้ทุกฤดูเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าฝน ช่วงน้ำท่วม หน้าหนาว หน้าร้อนไปกับแบบครอบครัว หรือว่าจะขึ้นเขาลงห้วย คันนี้เลยครับ นี่คือ Lexus RX 200T คันที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือของเซเบิลนั่นเองอ่ะเดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆต้องบอกว่าคันนี้นะครับ เป็นรถโมเดลปี 2015 โอเค โมเดลเก่า แต่บอกเลยว่าคันนี้คือรถใหม่สำหรับเรา ตอนปี 2015 เนี่ยต้องบอกราคาเกือบ 4 ล้านเลยนะครับ แต่คันนี้ราคาพิเศษสำหรับพี่ๆที่มองหา Lexus กัน ดูรายละเอียดของเจ้า Lexus RX 200T คันนี้กันหน่อย เดี๋ยวก็มาใกล้ต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 Turbo นะ เป็นตัว Turbo ด้วยนะครับ 238 แรงม้า แรงบิดเยอะมากครับ 350 นิวตันเมตร ด้านหน้าเป็นไฟแบบ LED เลยนะไม่ได้เป็นตัวไฟตัดหมอก หรือว่าไฟหน้าก็เป็นแบบ LED เลย เดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆครับ มาใกล้ๆเลยอ่ะมาดูใกล้ๆ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะ เป็นสีขาวมุกเลยครับ จอดในที่แบบสว่างๆหน่อยสีประกายนะครับ มาพร้อมกับล้อขนาด 20 นิ้ว ล้อใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ล้อใหญ่เลยทีเดียวไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ มาดูข้างในกันหน่อยเดี๋ยวก็มาดูข้างในเลยไม่เป็นไรครับ ต้องบอกว่าข้างในสวยครับ ข้างในสวยเลยนะครับหรูหราเป็นรถ SUV เลยนะครับสำหรับพี่ที่มองหา SUV ต้องบอกว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ แล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วยนะครับ ปรับร้อนปรับเย็นได้ด้วย แล้วก็คลาสสิกสุดๆ คันนี้ต้องบอกว่ามีวิทยุมาให้ด้วย มี MP3 มาให้ด้วยนะครับ มีวิทยุมี MP3 มาให้ด้วยต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อปี 2015 นะครับ ต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เบาะคู่หน้านะครับ ปรับแบบ 8 ทิศทาง เกียร์เจ้า RX คันนี้นะครับเป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ภายใน ต้องบอกว่าภายในเนี่ยหรูหราเลยนะครับ เหมาะกับเป็นรถ SUV เลย มีโลโก้ Lexus อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้ว ครับเรามาดูท้ายรถกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตรงที่เก็บสัมภาระของ RX คันนี้นะครับต้องบอกกว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละสมกับเป็น SUV นะครับ ใช้ในเมืองก็คล่องตัวนอกเมืองก็คล่องตัว ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองก็ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ พี่ท่านไหนนะครับที่มองหา RX นะครับในราคา rate ประมาณ 2 ล้านกลางๆนะครับก็ติดต่อเซเบิมมาได้เลยนะครับ หรือเข้ามาดูรถที่ BRG สาขาแจ้งวัฒนะ ติดต่อเซเบิมได้เลย inbox คอมเมนต์หรือโทรมาหาเซเบิมได้เลยครับเซเบิมเดี๋ยวให้ข้อมูลกันนะครับ ครับวันนี้เซเบิมต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านั้นเซเบิมจะพาไปดูรถคันไหนมาใหม่ มือ 2 ติดตามฝากติดตามเซเบิมด้วยแล้วกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเซเบิมมาด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ